สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีกับแปลงกระเทียมเด้อจ้ะ แปลงนี้อยู่ติดถนนใหญ่ ต้นยาวๆ หรอ เนื่องจากรถไถอันเก่าใหม่กิ๊กนั้นสตาร์ทไม่ติด เอาไปร้านซ่อมแล้วเด้อเทื่อนึง เขาบอกว่าน้ำมัน 2T ที่เก๋ใส่อันที่ซื้อมามันเก่า เขาก็เลยเปลี่ยนออกอันนี้ให้ใหม่ ก็เอากลับมาจากร้าน พอเอากลับมาอีก เข็นมาสวน สตาร์ทบ่ติดอีกพ่อแม่พี่น้อง สงสัยต้องเอาไปโรงพยาบาลอีกแล้ว อันนี้ก็รถอันเก่าเด้อจ้ะ อันที่ซื้ออันแรก ไถตรงนี้เตรียมไว้ปลูกบักแตงกวา แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ได้ไถสองอันนี้ ไถสองหม่องหน่อยนึง เดี๋ยวสิแล่นเข้าบ้านไปอ่านนิยายก่อน อ่านนิยายแล้วแลงๆ จั่งมาเฮ็ดแปลงพุ่นใหม่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวตอนเดินมันจะวูบวาบนิดนึงนะคะ จะพยายามเดินช้าๆ ด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้ตะกี้มันเป็นแปลงอันผักกวางตุ้งฮ่องเต้ เก๋รื้อเบิดละ แล้วก็นี่ไถไปว่าหั่นนี่ เดี๋ยวจะปลูก เอามาปลูกผักที่เก๋หว่านเมล็ดไว้ตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้ว ผักขมๆ คือผักกาดเขียวบ้านเฮาที่เขาเอาดองกินเป็นอิหยัง เป็นผักกาดดองอะนะ เป็นผักส้ม ตรงซองมันเก๋นึกว่ามันเป็นผักสลัด บ่แม่น ตรงซองมันเขียนว่าสึเกโมโนะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับเป็นดองนะคะ เอามาวางขายแล้วสองถุง ขายได้อยู่ ใส่หลายๆ เอา ก็เขียนบอกเขาเจ้าว่ามันเป็นผักดองเด้อ บอกสิ เอาไปเฮ็ดดอง เดี๋ยวสิปลูกตรงนี้อะ มันหว่านเบี้ยไว้ละ เสียดาย เสียดายเบี้ยมัน ปลูกเอาค่าเมล็ดคืนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มาสั้นๆ จ้ะ นาที 2 นาที ตรงนี้ก็อันแปลงนี่ผักอิหยังนะ ผักขมป๊อปอาย อีกจักหน่อยก็สิได้เก็บขาย เก็บขายไปแล้วล่ะ แต่มันยังน้อยอยู่ ก็เลยอันนี้ ไอ้พวกสองอันนู้นก็หมดแล้วค่ะ เก็บกินช่วงหน้าหนาว ยังไม่ได้รื้อ นู่น ยังไม่ได้รื้อเลย แปลงมะเขือเทศปีที่แล้ว เดี๋ยวจะรื้อออก แล้วก็เดี๋ยวเอาปลูกมะเขือเทศนะคะ ฝั่งนี้ เปลี่ยนฝั่ง ปลูกที่เดียวกันไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา ไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ